สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์กับครูเอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พร้อมแล้วไปกันเลย มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะ เมื่อเรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะได้ตัวชี้วัดค1.1 ป 5/3 การหาผลบวกผลลบของเศษส่วนและจำนวนคะ การบวกและการลบเศษส่วนแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ เศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน เช่น เศษ1ส่วน5บวกเศษ3ส่วน5นักเรียนสังเกตอะไรไหม ถูกต้องแล้ว มันมีตัวส่วนเท่ากัน คือ 5 นั่นเอง อีกประเภทหนึ่งคือ เศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เช่น เศษ3ส่วน10บวกเศษ5ส่วน20นักเรียนสังเกตอะไรไหม ถูกต้องแล้ว มันเป็นส่วน 10 กับส่วน 20 มันคือเศษส่วนที่ไม่เท่ากัน นักเรียนแยกออกแล้วใช่ไหมล่ะว่าอันไหนคือเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน
เราจะมาเริ่มกันด้วยการบวกและการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน
และเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน
การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน
เก่งมากเลยพร้อมแล้วเราไปต่อกันเลย
เศษ1ส่วน5บวกเศษ3ส่วน5รูปแรกคือเศษ1ส่วน5รูปที่2คือเศษ3ส่วน5บวกกันแล้วจะได้ เศษ4ส่วน5เก่งมากเลย แสดงวิธีทำได้ดังนี้ ตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษมาบวกกัน เพราะฉะนั้นจะได้1บวก3 1บวก3เท่ากับ4ข้อนี้ตอบเศษ4ส่วน5การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน เศษ6ส่วน9ลบเศษ3ส่วน9รูปแรกคือเศษ6ส่วน9รูปที่2คือเศษ3ส่วน9ลบกันจะได้ เศษ3ส่วน9เก่งมากเลย แสดงวิธีทำได้ดังนี้ ตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษมาลบกัน จะได้6ลบ3เท่ากับ3เก่งมาก ข้อนี้ตอบเศษ3ส่วน9มาลองทำแบบฝึกกัน Let's go เริ่มด้วยการบวกเศษส่วนที่เท่ากัน เศษ2ส่วน7บวกเศษ4ส่วน7พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมแล้วเริ่มจับเวลา 5 4 3 2 1หมดเวลา คิดได้แล้วใช่ไหมล่ะ เรามาเฉลยกันเลย เศษ2ส่วน7เศษ4ส่วน7บวกกันได้ เศษ6ส่วน7ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแสดงวิธีทำได้ดังนี้ การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน เศษ12ส่วน15ลบเศษ5ส่วน15พร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วเริ่มจับเวลา 5 4 3 2 1หมดเวลา คิดได้แล้วใช่ไหมล่ะ มาลองดูพร้อมกัน 12ส่วน15ลบ5ส่วน15เท่ากับเศษ7ส่วน15ถูกต้องแสดงวิธีทำได้ดังนี้ ต่อไปเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ขั้นแรกทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เมื่อตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษมาบวกกัน การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ตัวอย่าง เศษ3ส่วน10บวกเศษ5ส่วน20ทำตัวส่วนให้เท่ากัน คือทำ10ให้เท่ากับ20โดยการคูณ2ทั้งเศษและส่วน จะได้เศษ6ส่วน20นำเศษ6ส่วน20บวกเศษ5ส่วน20จะได้11ส่วน20แสดงวิธีทำได้ดังนี้ การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันทำวิธีเดียวกับการบวกเลย มาดูตัวอย่างนะคะ เศษ17ส่วน21ลบเศษ5ส่วน7ทำตัวส่วนให้เท่ากันคือทำ7ให้เท่ากับ21โดยการคูณ3จะได้เศษ15ส่วน21นำ17ส่วน21ลบ15ส่วน21จะได้เศษ2ส่วน7แสดงวิธีทำดังนี้
มาลองทำแบบฝึกกัน Let's go! การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน เศษ1ส่วน16บวกเศษ2ส่วน4พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วเริ่มจับเวลา 5 4 3 2 1หมดเวลา มาดูเฉลยกัน เศษ1ส่วน16บวกเศษ2ส่วน4ทำส่วน4ให้เท่ากับส่วน16จะได้ เศษ8ส่วน16นำเศษ1ส่วน16บวกเศษ8ส่วน16เท่ากับ เศษ9ส่วน16แสดงวิธีทำได้ดังนี้ อีกข้อหนึ่งนะ การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เศษ3ส่วน3ลบเศษ1ส่วน9พร้อมแล้ว เริ่มจับเวลา 5 4 3 2 1หมดเวลา เรามาดูเฉลยกัน เศษ3ส่วน3ลบเศษ1ส่วน9ทำส่วน3ให้เท่ากับส่วน9โดยการคูณ3จะได้เศษ9ส่วน9นำเศษ9ส่วน9ลบเศษ1ส่วน9เท่ากับ เศษ8ส่วน9แสดงวิธีทำได้ดังนี้ เห็นไหมคณิตศาสตร์ไม่ยากเลย วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ ไว้พบใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ